โอเคครับ ขอมาแก้ไขหลังคลิปนะครับ เราต้องไปรันตัวแมวก่อนนะครับ ตัว spoof อะครับ รันแอดมินด้วยนะครับ พอรัน spoof เสร็จแล้วเข้าไปที่ Tools หรือไปที่เคลียร์อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วไปปิด Windows Defender นะครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยน ID Hon นะครับ ที่พวกควายๆมันเอาไปขายกันนะครับ มันเป็นของฟรีนะครับ บางคนก็เอาไปขายหารายได้ โดยที่ไม่รู้ว่าเป็นของฟรี หรือรู้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ วิธีแรกก็คือเราแตกไฟล์ตัวนี้มาก่อนครับโฟลเดอร์ครับ นี่นะครับ มันจะมีไฟล์ประมาณนี้เลย เข้าไปที่ Tools ครับ นี่ครับรันทุกตัวได้เลยนะครับ ผมจะรันให้ดูทีละตัว กด YES ครับ YES รัวๆครับ ทุกตัวนะครับแอดมินด้วยนะครับ อย่าลืม YES YES นะครับ ทุกตัวนะครับ ต้องรันทุกตัวนะครับ แล้วก็ถ้าสุดท้ายก็ไปรัน regedit ครับ มาเป็นของฟรีครับ ต่อไปเราก็มาที่ปิด Windows Defender นะครับ เรากด Disable Windows Defender ได้เลยนะครับ พอเรากดเสร็จนะครับ เราก็ผมมันไม่มีอยู่แล้ว ผมกดไปแล้ว โอเค ใครไม่กดก็กดนะ แล้วก็โปรแกรมมันจะมีประมาณนี้ครับ แล้วเราก็มารันที่เคลียร์ได้เลยนะครับ โอเค ผมจะรันให้ดูรันแอดมินด้วยนะครับ โอเค เรารันอะไรครบทุกอย่างแล้วเราก็เข้าเกมได้เลยครับเดี๋ยวผมเข้าให้ดู อันนี้คือ ID ที่ 1 นะครับ กด log out ID ที่ 2 ครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวฟรี ไม่มีเสียตังค์แน่นอนครับ ใครเอาไปขายก็คิดดีๆนะครับ ของฟรีมันมีแจกเยอะแยะครับ